รู้มาก่อนเลยนะครับว่าโลโก้นี้นะครับเป็นของนะครับเป็นของอะไรนะกรมทหารม้าที่1นะครับกรมทหารม้าที่1นะครับมีโลโก้สวยแบบนี้เลยนะครับโลโก้นี้เป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันดูพร้อมๆกันนะครับ ครบรอบแล้วนะครับ100ปีนะครับกรมทหารม้าที่1นะครับรักษาพระองค์นะครับ โลโก้นะครับเขียนว่าอะไรเนาะเล็กๆข้างในอ่ะกรมทหารม้าที่1นะครับ รักษาพระองค์นะครับก็เหรียญนี้นะครับเชิดชูเกียรติเลยนะครับ100ปีเลยนะครับสำหรับการที่มีกรมทหารม้านะครับสวยมากๆนะครับพี่ๆที่เป็นทหารม้านะครับ คงจะถูกใจไม่น้อยนะครับนี่นะครับเหรียญนะครับด้านหน้าเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่6ข้างหนึ่งนะครับเขียนเลยว่าเสด็จพ่อรัชกาลที่6นะครับแล้วก็เสด็จพ่อรัชกาลที่9นะครับงดงามแบบนี้นะหายากแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆหายากมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับพร้อมที่จะเป็นเจ้าของเหรียญนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ50บาทครับเพื่อนๆแบ่งปันให้เพื่อนๆเหรียญละ50บาทครับ